อันนี้เขาเอิ้นว่าหญ้าม้อนแดงพ่อพี่น้อง หญ้าตะกี้หรือเปล่าที่ว่าเอาไปสานเป็นอ่า สานเป็นห้างตะกแตนอ่ะ คือสานเป็นรังตะกแตนแล้วคิดว่าตะกแตนมันจะมาอยู่อ่ะนะฮะนี่ เต็มเลย นะฮะหญ้าขึ้นเต็มไม่ใช่ข้าวนะ ไม่ใช่นาข้าวนะครับมันเป็นเขาเรียกหญ้าไอ้หญ้ามอนแดง สมัยเด็กเขาจะไปสานเป็นรังตะกแตนอ่ะคิดว่าตะกแตนจะมาอยู่หรือเปล่านะฮะ นี่นะฮะเดี๋ยวมื้อนี้เดี๋ยวพ่อพี่น้อง เดี๋ยวไปสอนหวกกันนะฮะ เราจะไปหา ทุ่งทุ่งนาที่มันมีน้ำอ่ะนะฮะไปหาทุ่งนาที่มันมีน้ำขังนิดหน่อย นะฮะเผื่อมันจะมี มีลูกออสเราจะไปช้อนลูกออสนะครับไปสอนหวก นะครับห่อหมกหวกนะฮะห่อหมกหวกเอาไป ฝากผู้สาวเนาะนะครับกับภารกิจวันนี้ ไปช้อนลูกออสนี่มีแต่หญ้าเต็มไปหมดเลย นะครับเราต้องเดินไปหานู่นที่มันน้ำมันขังนู่นนะฮะ เอาโอเคไป ไปทุ่งนาแล้วก็ไปช้อน ลูกออสหรือไปสอนหวกกันให้พี่น้องโอเคครับผม เอาครับเดี๋ยววันนี้พามาช้อนลูกออสเออพามาสอนหวกให้พี่น้องนะฮะลมหน่อยนะฮะ อ่ะนะฮะในทุ่งนามันก็จะมีน้ำที่จริงเขาก็ไปหาอันสอนน้ำบวกน้ำตื้นๆนะฮะ <laughs> แต่อย่างเลาะแล้วมันหาบวกบ่พอนะฮะเดี๋ยวเราไปลองช้อนในทุ่งนาดู เออลองช้อนในทุ่งนาดูว่ามันจะ ไอมีไหม นะฮะเอา นี่ไป กับวิถีชีวิตภาคตะวันออกเฉียงเหนือของผมคนเดียว ไม่รู้ว่ามีอะไรหรือเปล่าลองช้อนดู <laughs> อุ้ย มีเฉยเลย มีเฉยเลย มีหวกเฉยเลยเฮ้ยพี่น้อง นี่ เห็นบ่ นี่ เดี๋ยวสลับกล่องจะข้าวหนึ่งกัน เอามีหวก มันเป็นการช้อนลูกออสไง ไหนล่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง นี่ ไปพี่น้องเอา แนวตั้งกล่องก็ไม่ค่อยดี แต่มันมีตัวเฉยเลย นี่เขาเรียกว่าเป็นการช้อนลูกออส นี่ อันนี้เขาเอิ้นว่าหวกน่าจะเป็นหวกเขียดบ่หวกเขียดต้องหางดำวะพี่น้อง อันนี้น่าจะเป็น อะไรเนี่ย เดี๋ยวนี่ น่าจะเป็นฮวกกบสิหรือฮวกเขียด หรือฮวกปลาเสียม ผมก็ไม่รู้กันเด้ เอาเดี๋ยว เลือกไส้คุกัน จะได้เห็นชัดๆอ่ะ นี่ ประมาณเนี้ย นี่ เออเขาเรียกว่าลูกออส หรือฮวกนั่นแหละนะครับ เอาไป เดี๋ยวก็จะไปหาสอนต่อไป นึกว่าไม่มีตัว ที่จริงมันต้องไปหาสอนน้ำบวกนะฮะแต่ว่าสอนน้ำเฮน่าถือเสยเลยนะฮะแต่ว่ามันตัวเล็กไปหน่อยเพื่อนว่าหวกเขียดว่าหวกอึ้งผมกับบ่รู้คือกันได้นี่ ผมดูไม่เป็นหรอกแต่มันคล้ายๆลูกออสเนี่ยนะ คล้ายๆหวกกบอะหวกกบมันอาจจะโตใหญ่กว่านี้นะฮะ นี่จักหวกหยังเอาไปเก็บก่อน เอานึกว่าไม่มี นึกว่ามันไม่มีมันมีเฉยเลยสงสัยสิได้เหลียวเลี้ยงอยู่ตัวนี้ พี่น้องนะฮะเออสิได้สิบ่ได้ไปอันเอาแมงละงำก็มีแมงละงำแมงละงำก็มีสงสัยสิได้ห่อหมกหวกสิได้ห่อหมกหวกไปฝากปลานี่เลยพี่น้องเอาไปไปช้อนต่อเต็มเลย เต็มเลย เออ เต็มเลย ขี้ขี้หยังเหนี่ยขี้หยังเหนี่ยเต็มเลย <laughs> เอาหวกหวกไปไปน้องเอาไป คิดว่าเราน่าจะหมานอยู่นะฮะนึกว่าแตะสิบมี มีเสยเลยเออห่อหมกหวกเอาไปฝากป่าโอเคได้แมงดาเฉยเลยเฮ้ยได้มีมีแมงดาด้วยแต่มันเป็นแมงดาอ่อนนะนี่ได้แมงดาเสยเลย <laughs> แต่มันเป็นแมงดามันมันยังตัวไม่โตยังตัวไม่โตเขาเรียกแมงดาต้องยังไงเนี่ย อ่ะเอาเหมือนกัน แมงดา อันนี้ไม่ใช่แมงดานะ อันนี้บ่แมนแมงดาเด้ ภาษาเอิ้นผมบ้านผมเอิ้นอันแมงสีเสียด แมงสีเสียดหรือแมง แมงป่องแมงป่องน้ำหรือเปล่า แมงป่องน้ำหรือเปล่าแต่เขาเรียกแมงสีเสียดนะฮะเอา ไปแล้วก็ แมงงอดน้ำ แต่ฮวกฮวกก็ได้เหมือนเดิมนะฮวกเนี่ยนี่ฮวกยังติดอยู่เหมือนเดิมนะแต่เพิ่มเติมก็คือ ได้แมงดามาแล้วก็ฮวกเหมือนเดิมเอา แมงงอดน้ำตัวน้อยโพดพี่น้อง อันนี้แมงงอดน้ำตัวน้อยโพด <laughs> เดี๋ยวเผื่อเจอตัวใหญ่เนาะ นี่ซึ่งมาก็ได้เต้าหวกแล้วพี่น้องเอา ไปโอเค ลุยต่อไป เขี่ยเงี้ยออกก็ได้พี่น้อง เห็นไหม เวลาเราช้อนมันจะติดพวกเศษหญ้า ซุ้มเศษหญ้าพ่อพี่น้อง ติดเศษหญ้าติดอะไร นี่คือมาขี่เงี้ย เศษหญ้าแหละภาษาอีสานเรียกขี่อย่างเงี้ยฮะเปิดออก เต็มเลยหวกอ่ะคนละ เห็นไหม นี่ สีมันอาจจะเข้ากันกับ กับหญ้า เห็นไหมฮะนี่สีอาจจะเข้ากันนะ แต่ว่ามันก็ซ่อนอยู่ในตัวหญ้านั่นแหละ อันนี้ไม่ใช่ลูกแมงดานะ เออนี่มันลูกแมงดานี่หว่า ลูกแมงดา เอาปล่อย เอาแต่หวกกับแมงดาใหญ่เนาะ เห็นไหมนี่ เยอะเลย เอาว่ามันโมมีมีอยู่ตัวเนี่ยหวกเนี่ย อ่ะไป โอเค โอ้ เราต้องช้อนไปเรื่อยๆฝนกับสิไล่แล้วพี่น้อง ฝนห่วมแต่สิตั้งเข้ามานะฮะ ฝนห่วมสิตั้งเข้ามาเดี๋ยวกะ หา เฝ้าเขาเรียกอะไร รีบไปช้อนเออรีบไปช้อนเนี่ย ที่จริงหันอยากได้หลายอยากได้เร็วเนี่ยให้เอามุงมาลากเอา เพื่อนผมบ่มีมุงนะฮะเดี๋ยวเขาก็สอนเอาสิละเอาตามที่เขามีนะครับ เอาฝนตกไล่เอาเราพี่น้องนะครับ ฝนตกไล่แล้ว นะฮะ ฝีมือกะ ได้ประมาณนี้สิได้จักจำหนึ่งแล้วพี่น้องเนาะ นะครับ เอาโอเค นะครับเดี๋ยวโทรศัพท์เปียกเดี๋ยวมันบ่มีแนวสีแนวไทยนะครับฝนก็ตกไหลมาแล้ว นู่นฝนตกมาแล้วเนี่ยเห็นไหม นะฮะ กับผลงานเราก็ได้ออเจาะหนึ่งเออได้ออเจาะหนึ่งได้ไปเบิ้งอยู่บ้านมาได้หลายสำไหนนะครับเดี๋ยวฝนตกกันนะกระบาดนะครับผมโอเคไป let's go go อยู่ทางนู้นบ้านเราอยู่ทางนู้นไป โอเค เดี๋ยวเจอกันที่บ้านครับผม อ่ะครับผมอันนี้คือผลงานนะครับ อันนี้คือผลงานก็ได้จากอุจุหนึ่งแล้วพี่น้องนะครับ อันนี้เราต้องไปบีบพุงมันก่อนนะครับ บีบพุงมันก่อน นะฮะ อ่าพอบีบพุงเสร็จก็สิเหลือซ้ำนี่แหละพี่น้องอ้อเจาะหนึ่ง นะฮะพอได้จำ <laughs> พอได้จำอ้อเจาะหนึ่งเนาะนะครับผมนี่ถ้าบีบออกแล้วก็สิยุบลงนะครับ ต้องบีบออกไม่งั้นมันจะขม นะต้องใส่ต้องบีบใส่ออกบีบเครื่องในออกนะครับ ไม่งั้นมันจะขมมันจะกินยากกินไม่ได้นะครับอ้าวนะครับอุใส่นี่แหละใส่หม้อละพี่น้องนะครับ แล้วก็มีอะไรเนี่ยอันนี้ลูกแตงโมเล็กไม่เกี่ยวหรอกแต่ว่าจะใส่เฉยๆนะปกติเพิ่นก็บ่ได้ใส่พี่น้องผมใส่ซื่อก็มีใบมะกรูดพริกแห้งกระเทียม ต้นหอมนะครับผักอีเลิศตะไคร้ นะครับเออผักอีเลิศก็คือใบชะพูนั่นแหละนะครับเอา นะครับ ก็หั่นลูกแตงลูกแตงโมอ่อนบักแตงโมอ่อนลงไป ใบมะกรูดนะครับก็หั่นที่เฮามีแหละเอาลงไปนะฮะใส่การอุไปเลยนะครับ เอาทุกอย่างแหละนะฮะหั่นเป็นชิ้นแล้วก็เอาลงไปใน อ่าอุปกรณ์เขานั่นแหละนะฮะผมอุใส่ปิ่นโตนี่แหละพี่น้องนะครับ อ่ะนะครับ จากนั้นผมก็จะเฮ็ดแบบง่ายๆเนาะอันนี้ใบชะพูลงไปนะครับ ใบชะพูหรือผักอีเลิศนะครับภาษาอีสานเรียกผักอีเลิศนะครับภาษากลางเขาเรียกใบชะพลูนะครับ อ่ะเอาลงไปนะครับก็ปรุง ที่จริงปรุงซะก่อนจะค่อยใส่ผักก็ได้หรือใส่ผักแล้วค่อยปรุงก็ได้บ่เกี่ยวกันนะแล้วแต่จะเฮ็ดนะครับผมผมจะเฮ็ดแบบนี้ที่แหละบ้านๆง่ายๆนะครับผมนี่นะเพิ่งเคยทำกินนี่แหละ <laughs> เออปกติไม่ค่อยได้ไปช้อนหรอกแต่ก่อนทำงานอยู่ต่างจังหวัด ไม่ค่อยได้มีเวลานะฮะมาทำแบบนี้นะฮะเอ้าโอเค นะครับ ก็คลุกเข้าเข้ากันสักหน่อยนึงนะครับ ก็เติม เติมน้ำปลาเออน้ำปลาน้ำปลาร้าอ่าอะไรก็แล้วแต่นะฮะก็ปรุงให้มันมีรสเค็มขึ้นมาหน่อยแค่นั้นแหละจบนะฮะใส่ผงนัวลงไปผงชูรสนะฮะใส่กระไดบ่ใส่กระไดแล้วแต่มักนะครับผมน้ำปลา นะฮะอ่ะน้ำปลาแค่นี้แหละผมว่าเนี่ย เนาะเราไม่ได้ทำรสจัดทำอะไรเนี่ยก็กินกันรสชาติอย่างนี้แหละอาหารอีสานบ้านเราเนี่ยนะครับเอาแค่นี้นะพี่น้องนะหลังจากนั้นเนี่ย ผมจะใส่การอุโดยการเอาเป็นหนึ่ง อุในปิ่นโตเนี่ยในการหนึ่งนะเพราะว่าผมกะน้ำว่าถือก็แม่งดอกผมกะน้ำว่าถือแล้วผมย่านแบบใส่น้ำหลายเกินไปผมจะใส่การหนึ่งเอานะครับนี่หมกหม้อเอา นะครับใช้การตุ๋นเอานั่นแหละนะฮะระหว่างที่รอรอหมกฮวกเราสุก เออกันพลาดไว้ก่อนพี่น้อง นะฮะย่านกินบ่ได้ <laughs> ย่านเฮ็ดบ่แซ่บเนาะเอาเราก็เพิ่งเคยทำเนาะเผื่อทำไม่อร่อยแล้วก็สำรองด้วยไข่ไข่ไก่แล้วกันนะฮะเจียวไข่ เจียวไข่ใส่อันเจียวไข่ใส่ไอ ไอไอ ไอใบดอกอัญชัน <laughs> ดอกอัญชันมันขึ้นข้างรั้วนะฮะเขาบอกว่ามันกินได้นะกินกับส้มตำก็ได้นะหรือเอามาประกอบอาหารก็ได้เดี๋ยวผมวันนี้จะเอามาเจียวใส่ไข่เออใส่ไข่เจียวให้พี่น้องนะฮะอ่ะนะฝนแห้งลมแห้งกันหน่อยนึงเด้อฝนตกนะครับผม อ่ะ นะครับ ก็ อ่าตีไข่แล้วก็ไปทอดนั่นแหละนะครับนี่เขาจะได้ทอดประมาณนี้นะครับสำรองไว้ก่อนนะครับอืมมันมหม่มไข่เจียวดอกให้พี่น้องอาหารเนี่ย <laughs> เออกินได้ทุกเวลาไข่เจียวเนาะอ้าวโอเค นะครับหลังจากเสร็จนี่คืออุหวกนะฮะอุหวกบ่ได้มกดอกพี่น้องอุเอามันได้หน่อยนะฮะอุใส่น้ำอ้อเจาะนี่แหละนะครับมีแมงตับเต่า มีแมงงอดน้ำเออแมงงอดน้ำก็คือลูกของอันแมงตับเต่านั่นแหละนะครับมันจะเป็นตัวยาวๆก่อนจะเป็นตัวเป็นปีกสีดำๆนะฮะผมก็จะประมาณนี้นะฮะแล้วก็เอาไข่เจียวสำรองไว้ นะครับว่าอ่าอ่าเผื่อเผื่อเนาะเผื่อเราทำไม่ค่อยอร่อย <laughs> เอาพอพี่น้องครับผม ก็
สามเปอร์เซ็นต์
เรียบร้อยนะฮะสำหรับ
จากเดิมที่คาดการณ์ สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์
เขาเรียกอะไร
โดยจะเร่งผลักดันผ่าน
อ่า
สาม แรงขับเคลื่อนสำคัญก็คือ
อูหวก <laughs> บ้านเฮาเอิ้นอูหวกนะฮะ
หนึ่งการท่องเที่ยว ตั้งเป้าจะเอานักท่องเที่ยวเข้ามาประเทศไทยเพิ่มอีก
ก็
หนึ่ง ล้านคน หรือว่าสามสิบเอ็ดจุดเจ็ดล้านคนต่อปี
อ่ามันตัว หวกเนี่ยมันน่าจะละลายไปเบิดแล้วนะฮะแต่เป็น
มาตรการที่ สองคือเร่งรัดการเบิกจ่ายงบประมาณให้ได้ไม่ต่ำกว่าเจ็ดเปอร์เซ็นต์
มันมันเนื้อมันนิ่มเนาะอันนี้คือแมงงอดน้ำหรือตะขาบน้ำนะฮะ
โดยเฉพาะงบประมาณลงทุนของรัฐบาลที่มีประมาณแปดแสนห้าหมื่นล้านบาท
อันนี้ก็แมงตับเต่าเหลือแค่พวกนี้แหละมันละลายยากแน่จังหน่อยนะฮะ
ซึ่งจะทำให้ จี ดี พี เพิ่มขึ้นได้อีก
เอา
ศูนย์จุดสองสี่เปอร์เซ็นต์
ลองมาชิมที่ว่า
และ สาม ครับ
เรา
เร่งรัดการลงทุนของภาคเอกชน
รสชาติมันจะเป็นยังไงเออใส่ขี้ออก
ผ่านคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนหรือว่าบีโอไอ
คือใส่ไส้มันบีบไส้มัน
ซึ่งมีการขอบี
ออกสะอาดหรือเปล่านะน่าจะ
โอไอไปแล้วกว่า แปดแสนล้านบาท
น่าจะใส่ไส้มัน
หากสามารถจะเร่งรัดให้มีการลงทุนจริงได้จี
เขาเรียกอะไร
ดี พี ประมาณ สามหมื่นสี่หมื่นล้านบาทและจะส่งผลให้
ไม่ค่อยดีมั้งน้ำมันค้ำๆอย่างเงี้ย
จีดีพีไทยขยายตัวได้อีกประมาณ
<laughs> รอดหรือเปล่าไม่รู้เนาะ
ศูนย์จุดหนึ่งสี่ ถึง ศูนย์จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์
ไม่มีรสชาติ
ครับ
อืมใช้ได้อยู่ไม่ขมไม่ขม
ขณะที่รัฐบาลมุ่งมั่นจะขายข้าวเก่าเจ็ดสิบ
เอา
ปี ล่าสุดวันนี้มีคนที่สนใจยื่นซอง
นี่ อูหวกพ่อพี่น้องสด
แปดรายครับ ผู้ค้าข้าวให้ความสนใจยื่นซองเอกสารคุณสมบัติเพื่อประมูลข้าวสิบปี
อืม ใช้ได้อยู่
ปริมาณ หนึ่งหมื่นห้าพันตัน
อันนี้
ซึ่งทางองค์การคลังสินค้าหรือว่า
ถามว่ามันเป็นแนวใส่กันบ่
อคสนะครับเปิดให้ยื่นซองตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงเที่ยงปรากฏว่ามีผู้ค้าข้าวสนใจยื่นซองประมูลทั้งสิ้น
นะฮะ มันก็ ไม่เกี่ยวแต่ว่าใส่เฉยๆบักโม่หน่อย <laughs> ใส่ซื่อๆพี่น้องนะฮะ
แปด ราย โดยมีทั้งผู้ส่งออก กลุ่มไบโอเอทานอล
ใส่
กลุ่มเซอร์เวเยอร์
โอ้โห
และโรงสีจากจังหวัดต่างๆ ผู้ค้าข้าวบางคนบอกว่าการที่มีคนสนใจไปยื่นซองแบบนี้ก็สะท้อนว่าตลาดมีความต้องการข้าว
อ่า ไหนอ่ะ
แต่ว่าจะระบายได้ทั้งหมดไหมขึ้นอยู่กับราคา
แมงตับเต่าต้องปอกเปลือก
ประเมินว่าหากทุกรายผ่านคุณสมบัติและเข้าร่วมการประมูลครบ
แมงตับเต่าต้องปอกปีกนะฮะเดี๋ยวหาแมงดาก่อน
อาจจะทำให้รัฐขายข้าวได้ราคา จากที่ก่อนหน้านี้ตั้งราคาไว้กิโลกรัมละสิบบาทครับ
แมงดาอยู่ใส่หือ
ขั้นตอนหลังจากนี้ทางอคสจะตรวจสอบคุณสมบัติของผู้ยื่นประมูล
นี่
และจะประกาศผลในวันที่ สิบสาม มิถุนายนนี้
แมงดาน้อย
จากนั้น
<laughs> แมงดาน้อยก็อูดใส่กันนะฮะ
จะประกาศราคาในช่วงบ่ายวันเดียวกัน นายวิทยากรอติเนศโฆษกกระทรวงพาณิชย์คาดว่าหากผ่านเกณฑ์คุณสมบัติทั้ง แปด รายจะมายื่นซองเสนอราคานะครับ และขอประชาชนอย่ากังวลเพราะก่อนจะเอาข้าวออกมาขาย รัฐบาลต้องตรวจสอบข้าวก่อน
แมงงอดน้ำ
เรื่องนี้น่าตกใจทีเดียวครับ ตึกของโรงพักที่จังหวัดขอนแก่นเป็นตึกใหม่นะครับ
หาตันหัวก็พออยู่
ใช้งบประมาณ สามสิบ กว่าล้าน ปรากฏว่าปูนแตก
อืม
ฝ้าร่วง กำแพงร้าวคาดว่าสาเหตุที่พังแบบนี้เพราะปูนไม่มีคุณภาพ
ไหนอะ แบบนี้
นี่เป็นสภาพของอาคารที่ทำการสภ.
หาตอนหวกยังไม่พออยู่
อุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นนะครับจะเห็นสภาพแตกร้าวพังยับทั้งอาคารไม่สามารถใช้การได้นี่เป็นตึกใหม่นะครับ
นี่คือตอนหวก
เจ้าหน้าที่ต้องติดป้ายเตือนห้ามบุคคลเข้าไปด้านใน ขณะที่ตำรวจต้องย้ายไปทำงานที่หอประชุมเก่าเอามาปรับปรุงกันใหม่แบ่งล็อกทุกแผนกให้ตำรวจทุกนายปฏิบัติหน้าที่รับใช้ประชาชนต่อไป
กินได้ประมาณนึง นะครับ
ด้านผู้กำกับสภ.อุบลรัตน์บอกว่าอาคารที่พังเป็นโครงการก่อสร้างอาคารที่ทำการสถานีตำรวจทดแทน
แต่เรากันเหนียวไว้แล้วแหละนะฮะ
สามร้อยเก้าสิบหกแห่งทั่วประเทศ
กันเหนียวแล้วเผื่อมันกินไม่ได้แล้วก็ทอดไข่ไข่เจียว
ซึ่งสภ.อุบลรัตน์ได้รับงบประมาณราวสามสิบหกล้านบาทครับมาสร้างอาคารหลังนี้
แต่เป็นการทอดใส่ ทอดใส่ดอกอัญชัน
เสร็จในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
เออ
ถือว่าไม่ได้เก่ามากนะครับแล้วก็พบความผิดปกติช่วงปี
ทอดใส่ดอกอัญชัน
หกสี่ถึงปี หกห้าปรากฏว่าอาคารพังซ้ำในหลายหลายครั้งครับต่อเนื่องมาจนถึงเดือนมิถุนายนปี หกหก
สรุปแล้ว
ล่าสุดทางคณะวิศวกรรมมหาวิทยาลัยขอนแก่นและวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยเข้าไปเก็บตัวอย่างปูนไปตรวจสอบและพบสาเหตุของการแตกร้าวเนื่องจากคอนกรีตไม่มีคุณภาพไม่มีเส้นเป็นสนิม
ไข่เจียวอร่อยกว่าเยอะ เอาพ่อพี่น้องนะครับบ่หม่มไข่ดอกเฮานะครับทอดไข่นะครับเอา นะครับทอดระหว่างทอดไข่กับอู้หวกพ่อพี่น้องนะครับอู้หวกกับน้ำดำปีปีจังซี่ละ <laughs> ดูสีสันไม่น่าทานเอาซะเลยแต่ว่ารสชาติก็เป็นแบบบ้านๆนั่นแหละนะฮะแต่ว่าสำหรับผมถ้าให้เลือกสองอย่างนี้ผมชอบทอดไข่มากกว่าส่วนอันนี้ก็เป็นอาหารตามฤดูกาลนะครับก็หากินไปตามภาษีภาษาพี่น้องบ้านเฮามันก็กินกันจังซี่ล่ะนะฮะนี่แมงตับเต่าต้องปอกปีกออกซะก่อนเด้อพ่อพี่น้องนะครับก็เมนูเขาเรียกเป็นเมนูประจำฤดูกาลเนาะนะครับมีจังใดก็กินไปสั่นตามวิถีชีวิตของ ชาวภาคตะวันออกเฉียงเหนือเฮานี่แหละครับชาวอีสานเฮานี่แหละครับผมกับเมนู อ่าอู้หวกก็ใส่ร่วมนั่นแหละสอนหยังมาได้ก็ใส่น้ำกันแหละฮะแต่ว่าเนาะนะครับต้องเข้าใจกันว่าผมก็อาจสิมักไข่เจียวหลายกว่านะครับอ้าวโอเคเจอกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ